พี่แป้งตรงนี้เห็นไหม
เฮ้ยแป๊บนึงมันยิงพี่อยู่ไหน
มาเซ่
โอเคไปวิ่งต่อวิ่งต่อมีข้างหลังนะทางซ้าย
มาเซ่ จะแล้วพี่แป้ง
ยังยิงอยู่ยัง
โคตรโปรอ่ะทุกคน นี่คุณพี่พลอยบอกว่า ไม่มีคนยิงหนูอีกแล้ว
คุณต้องบอกด้วยดิว่า
ตรงนี้อ้าวตายแล้ว
มันยิงคุณจากทางซ้ายหรือทางขวา
ไปพูดไม่ทันพี่แป้งเจอคนอีกแล้ว
สวัสดีครับ พบกับช่อง The GANG GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเทนนิสเกมกากและมากับ
พี่แป้งสายแจกค่ะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดว่าเราเล่นเกมอะไรนะคะขออวดชุดก่อน
ใช่ค่ะวันนี้พวกเรามาเป็นคู่หูกันนะคะ
ใช่ของเทนนิสเป็นธีมสีชมพูส่วนของพี่แป้งเป็นธีมสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
ใช่ค่ะโอเคเกมของพวกเราที่จะมาเล่นในวันนี้นะคะนั่นก็คือเกม Free Fire โหมดทั่วไปนิคมรกร้างนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกเรายังไม่เคยเล่นโหมดนี้กันเลย
ใช่แล้วเราก็มาเริ่มเกมกันค่ะ
เอ๊ะแต่ภารกิจของเราคืออะไรคะ
ห้ามกิน
เห็ด
เห็ด
เราไปเริ่มเกมกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
มาค่ะวันนี้เราจะไปลงไหนกัน
ม้าหมุนม้าหมุนม้าหมุนลงเลยไหมคะ
ลงเลยเหรอ
อยากม้าหมุนม้าหมุนอยากลงม้าหมุนค่ะ
ไปก็ได้ โอเคโอเคมาพุ่งเป้าไว้ที่ม้าหมุน
มันจะมีเครื่องเล่นหรือเปล่าเฮ้ย กังหันลม
อ๋อ
เฮ้ยมีกังหันลมด้วย
พุ่งพุ่งพุ่งเดี๋ยวเลยม้าหมุน
เฮ้ยม้าหมุนน่ารักมากคุณ
เรายังไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นไหม
ยัง
อุ้ย ม้าหมุน
มันเขียนว่าโคราโซอ่ะคุณ
แปลว่าม้าหมุนนั่นแหละหนูเขียนหนูอ่านมาข้างบนอุ้ย อุ้ยเห็นเห็ดแล้ว
โอ้ยคุณ
ฮะ
มันอยู่ไกลอ่ะเรายิงไม่ถึง
อุ้ยตายแล้วหนูคิวได้แล้ว
โอ้ยไม่อยากได้ปืนนี้อ่ะ
อุ้ยพี่แป้งเจอคน
ไหน
ตามหลังมา
ตามหลังพี่หรือตามหลังเธอ
ตามหลังพี่อะ ได้แล้วอุ้ยมีคน
นี่เราเจอคนนี้ โอเคตายแล้วพี่ยิงคนที่ยิงหนูแล้ว
เราเป็นสาย support นะคะเพราะเราใส่เสื้อคู่กันไม่เกี่ยวเลย
อุ้ยเราอยากได้ปืนใหม่เราอยากได้ปืนยิงไกลๆได้อะ
แต่ทุกคนคะถ้าพวกเราสองคนได้ Booyah ก็คือสำเร็จใน
ในสำเร็จ
ใช่
คุณระวังนะ คุณจะออกหน้าบ้านนะ อ๋อคุณจัดการแล้วเหรอ
ยังเขายังไม่ตายเลย ตายแล้ว อย่านะอย่ามายิงพี่ฉัน
โอเค ช่วยยิงแล้ว คุณมองรอบๆนะขอเปิดแมปก่อน
โอเคได้
นี่กลางวงอยู่ตรงนี้ที่ปักหมุดเราอยู่กลางกลางแล้วเนี่ย
อันนี้เหมือนเป็นโรงจอดรถเลย
เราไปเก็บปืนดีกว่าไม่เปลี่ยนปืนก็ได้กระสุนเพิ่มนะ
คือแบบเนี้ยของเยอะมากทุกคนต้องเข้ามาเล่นนะใช่ไหมพี่แป้ง
ใช่ค่ะนี่คือไม่ได้วิ่งอะไรนะวิ่งเก็บกระสุน
ใช่ เฮ้ยมีคนยิง
คุณเราเจอคน โอเค
โอเคค่ะทุกคนนี่ตู้คอนเทนเนอร์หรือเปล่าเขาเรียกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นตู้นะเอาเมื่อกี้เราจำได้ว่าเราอยู่ชั้น2แล้วทำไมเราลงมาชั้น1แล้วล่ะ
เราเกือบ
อ๋อโอเครู้แล้ว
เราอยากขี่เรือเพราะว่าเราอยากล่องลอยไปหารัก
โอ้ทำไมกระสุนเราจะหมด
ทุกคนพี่แป้งก็ไม่ค่อยสนใจเวลาเราร้องเพลงเท่าไหร่หรอกนะ
คุณเราวิ่งเก็บกระสุนอยู่
เฮ้ยเจอแล้วเจอ
ไหนอะ
พี่แป้งตายหนูว่าไม่ตายเขาอะตาย โหเฮ้ยเจออีกแล้ว
เจ้าใคร จะได้ลงไปพี่อยู่ชั้น2
ตายอีกแล้ว
กำลังไป รอด้วย
วู้ ยอดเลย
เอ้ยคุณคน โอ้ยไม่ใช่ไรเฟิลด้วยคุณโอเคตายแล้ว
อ้าวเฮ้ยเจอคนอยู่มานี่เห็นนะ
ไหนอะอยู่ซ้ายเหรอ
อย่าเพิ่งให้เขาวิ่งลงมาก่อนเจอแล้ว
ไหนอุ้ยคุณวงแคบลงแล้วอุ้ยตัดหน้าเราไปเลยกระสุน อุ้ย
แม่มันอยู่นู่นข้างหลังบ้าน
โอเคตายแล้ว
ยิงกันเขายิงกันเขายิงกัน
โอ้ยมันเยอะจัง
เราไปเสี่ยมกันดีกว่า ไหนนะ
อ้าว ขวาเหรอ
หูตายแล้ว
โอเคตายไหนคนนึง
ตายแล้ว
โอเค คิวได้โอ้ยคุณ โอเค อยู่ทางขวาอยู่ทางขวา
ขวาไหน
ไว้ไง โอ้ยอยู่หลังต้นไม้แล้วโอเคเขาวิ่งมาแล้ว
คือทุกคนพี่แป้งหาคนเจอแต่เทนนิสยังหาไม่เจอเลย เฮ้ยเจอคนสองคนเลยเหรอ
มันอยู่ตรงแอบหลังรถแล้ว
พี่แป้งตรงนี้เห็นไหม
เฮ้ยแป๊บนึงมันยิงพี่อยู่
หนูฆ่าได้แล้ว วู้
ของพี่มันแอบอยู่หลัง
วู้ วู้ ว้าวได้แล้วทุกคน
แต่มันอยู่ข้างหลังพี่นะอุ้ยขวามือขวามือ
เฮ้ย ไหน
ไปไหนแล้ววะเอ้ยเรารีบเข้าวงก่อนเร็ว
เจอแล้วเจอแล้วพี่แป้งตรงนี้มีสองคนพี่แป้ง
แป๊บนึงพี่กำลังวิ่งไป
วู้
ไหนอยู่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 ไหน
มาเซ่
โอเคไปวิ่งต่อวิ่งต่อมีข้างหลังนะทางซ้ายแต่ระวัง
มาเซ่ แล้วเข้าวงก่อนอันดับแรก
ทางซ้ายนะคุณเทนอุ้ย โอเคล้มแล้ว
ไม่มีคนนึงพี่แป้ง
แป๊บนึงนะพี่ยิงคนนี้ยังไม่ตาย โอเคไหนเทนนิสอยู่ไหน
นี่มีตรงนี้มีตรงนี้
โอเคตาย
อ๋ออุ้ยเหลืออีก3คน
จ้ะเราต้องได้บูย่านะจ๊ะ
อุ้ย ยิ้มรอแล้วนะ
เฮ้ยอย่าประมาทสิไม่เอาไม่เอา
อุ้ยนั่น
ไหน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 
สองคนพี่แป้งแต่หนูยิงคนนี้ อุ้ย
พี่ยิงคนไกลๆอยู่
กระสุนหมด ตายแล้วตายแล้ว
โอเคลงแล้ว คนทางขวาเมื่อกี้ตายแล้วนี่
พี่แป้งเจอแล้ว เจอแล้วพี่แป้ง
ยังยิงอยู่ยัง
โคตรโปรอ่ะทุกคน สุดยอดไปเลย
ยอดไปเลย โอ้ยคุณเทนนิสฆ่าไปตั้ง12คน
ใช่แล้ว
แต่เราก็ไม่ยอมนะเราก็ฆ่าไปตั้ง9เหมือนกัน
ใช่แต่ภารกิจของเราก็คือสำเร็จ
ใช่ทั้งห้ามเก็บเห็ดแล้วก็บูย่าด้วย
ใช่ ทุกคนก็คือแบบพูดคำเดิมนะสำเร็จได้สำเร็จไปอีกอ่ะ
ใช่
สุดยอดไปเลย อีกสักตาหนึ่งไหม
ได้ไปไหมล่ะ
เอาเลย
เอาเลยทุกคนเห็นอะไรในตัวเราไหม ข้างๆเราน่ะที่ขา
หมา
แมว
ไม่จะพูดว่าแมวนะ
ชื่อว่าน้องมิกกี้นะคะทุกคน
ของเราอะยืนเรียบร้อยมากแต่แบบว่าของพี่แป้งก็คือแบบว่าก็มาสิเดี๋ยวเจ๊จะตบให้อย่างเงี้ย
เราเป็นสาย fierce นะคะทุกคน
โอเคพี่แป้งเราจะไปยิงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปที่ไหนดีใช่ใช่
เราจะไปลงกันที่ map ไหน เอาจริงปะใน map คุณอะมันเป็นภาษาไทยใช่ไหมแต่พอเรากด map มันขึ้นมามันเป็นภาษาอังกฤษนะ เราต้องลงแล้วเราต้องลงแล้ว
นี่ไงลงเลย
ป่าสีแดงอ้าว map หายที่เรา mark ไว้
อุ้ยอันนี้มันคือญี่ปุ่น
ใช่
ลงมาอยู่ข้างปืนเลยเลิศนะ
เราไม่เอาปืนนี้เราขอเปลี่ยนปืนก่อน
เฮ้ยมีคนยิงหนูพี่แป้ง
ไหนอะ
ตายแล้ว
แล้วปืนเรามาปืนสั้นอะคุณอ้าวกระสุนหมดแล้วเป็นไงล่ะ
เอา
กระสุนฟรีเลยอะ
ตายแล้ว
เอ้ยอยู่ไหนเนี่ยคุณ ช่วยเราทีเราขอเปลี่ยนปืนก่อนปืนนี้เราไม่โอเคเลยเราไม่ชอบปืนนี้เลยมันต้องสู้แบบนี้
ยิงตูดไปเลย
อุ้ยนี่ไงเราเจอแล้วขอเปลี่ยนก่อนนะทุกคน
ตายเลย
ใครตาย
คนอะคน
ไปเอ้ยคนหลังคุณ โอเคคุณยิงเฉย โอเคเทนนิสสังหาร โอเคแล้ว
เฮ้ยทำไมวันนี้หนูโปจังเลย
ใช่เป็น
หนูกินอะไรเข้าไปก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยเราเห็นเห็ดแต่ภารกิจเราห้ามกินเห็ด ว้าวคน โอเคตาย
ตอนนี้คุณระแวง เฮ้ยทำไมหนูพูดไม่ถูกอะ
ใช่แต่ตอนนี้เราระแวงมากเลยนะจริงๆ นี่คนจริงๆด้วยเห็นไหม วิ่งซิกแซกด้วยโอ้ขึ้นไปรถต้นไม้แล้วโอเคทีนี้ได้คิวจ้ะเทนนิสทางขวา
ตายแล้ว ขวา
เห็นไหมหลังนั่นน่ะโอ๊ยวิ่งไปนู่นแล้วโอเคไม่เป็นไร
คนละขวาเดียวกันปะคะเนี่ย
เราคนละขวาแล้วล่ะค่ะคุณ เมื่อกี้ขวาก็คือหลังกังหันนะคะ เขาวิ่งลงเขาไปแล้วนะคะ
ไหนอะ
ตามมาวิ่งตามมาตรงที่หมุดอะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ตรงที่หมุดอุ้ยซ้ายมือ
ตายแล้วตายแล้วสองคน
นี่ยังสองคนมันยิงกันเองอยู่ คุณมันคานอยู่อ่ะ เห็นป้าหลังกล่องอ่ะ โอเคเทนนิสอ้าวพี่ได้คิวเหรอ
เฮ้ยคน
ไหนอยู่ไหน โอ้ย
ก็คือแบบเทนนิสก็คือจะบุกอย่างเดียว
โอเคตาย
เฮ้ย
เฮ้ยไหน
นี่คุณพี่พายบอกว่า เฮ้ยมีคนยิงหนูอีกแล้ว
คุณต้องบอกด้วยดิว่าคุณมันยิงคุณจากทางซ้ายหรือทางขวา
ตรงนี้อ้าวตายแล้ว ไปพูดไม่ทันพี่แป้งเจอคนอีกแล้ว
โอเคเราเห็นแล้วเหมือนกันแต่คุณยืนบัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคผ่านแล้ว เฮ้ยคุณทางขวาของคุณ
ขวา
ขวาคุณ
นี่เหรอคะ
กำลังวิ่งมาตรงกลางหัน โอ้ยโอ้ยมันวิ่งหนีแล้วโอเคล้มคุณ
ตายแล้ว หนูได้อีกเลย
โอเคเรามา support เทนนิสนะคะทางนั้น
#support เฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วพี่แป้งมันกำลังวิ่งมา
อ๋อเราเห็นแล้ว โอเคตาย
เฮ้ยเจอคนอีกแล้ว
ไหน
ยังไม่ทันได้กินยาเลยเจอคนแล้ว
เอ้ยมันหลบอ่ะเรายิงไม่ได้ โอ้ทางซ้ายเหรอ
พี่แป้งเราอยู่นอกวงแล้ว
ยังอ๋อมันยิงกันเองอยู่คุณเราหนีก่อนก็ได้อุ้ย3 คนเลยนะ
ตรงไหนเนี่ยหนูมองไม่เห็นเลย
ข้างหลังคุณ
ทำไงดีอะหูสี่คน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่มันวิ่งอยู่นี่ เอ้ยไม่ล้มเลย เอาล้มแล้ว
มันคนอื่นยิงคนอื่นยิงป้าหรือพี่
มันยิงด้วย มันวิ่งหนีกันอยู่ ทีนี้ปกป้องทางขวาพี่หน่อย
ขวา
หลังบ้าน
ได้แล้ว
โอ๊ยไปเราวิ่งเข้าวงก่อนตอนเนี้ย
ตายตาย พี่แป้งตรงนี้มีพี่แป้งตรงนี้มีคน
แป๊บนึงพี่ยิงอันนี้อยู่ เออโอเคล้มแล้ว
ยิงไม่ได้
โอเคกำลังไปวิ่งอยู่
โอ๊ยกับพี่แป้งหนูเจอคน
ไหน
มานี่ ยิงเลย
โอเคไปแล้วคุณวิ่งไปเอาตามกล่องเร็ว
คนนี้ไม่มีของให้หนูเลย ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยคุณ
พี่แป้งไหน
ทางซ้าย
ซ้ายไหน
ซ้ายนี้ในบ้าน
แป๊บนึงพี่แป้ง
โอ้ยคุณกระสุนหมด โอ้มันหายไปแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงหนูกำลังเดินไปหา
ทางซ้ายมันวิ่งไปทางซ้ายแล้ว หายไปไหนแล้ววะ นี่คุณมันวิ่งมาข้างหน้าเรา
พี่แป้งหนูอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนอะ
เราอยู่คนละมุมกัน
โอเคตาย
ใครตาย
มันตาย
โอเค
นี่เจอแล้ว โอ้ยพี่โดนยิงเทนนิสอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เออใครยิงพี่ โอเคตาย ไม่ได้อะไรเลย เร็วเร็วเร็ววงแคบแล้ว โอเคได้ โอ้ยคุณ มันวิ่งมาที่หิน โอเคตาย โอ้ยเร็วๆคุณวิ่งเข้าวงอีก 5คนค่ะอีก5คน
อันนี้คุณ
คุณเราเห็นแล้วโอเคตะล้ม โอเคตายวิ่ง
ได้ค่ะ
เฮ้ยไอ้คุณระวัง โอเคล้ม
ตาย
โอ้ยอันตรายมาก
ทุกคนคือแบบสีหน้าก็คือของเราสองคนก็คือจริงจังกันแล้วนะ
จริงจังอะพวกเราอะ คุณอยากกินเอ้ยทางไหน
นี่
ไหนอะ
พูดมัน
อ๋อเห็นละ โอเคตาย
แล้ว
อยู่ไหนอีกคนนึง
มาให้พี่ยิงซะดีๆน้องสาวหลังหินไหม
อยู่ไหนอะ
เติมยาก่อน
นี่ไงเจอแล้วอ๋อไม่ใช่เทนนิสนี่หว่าโทษ นี่นี่นี่หิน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 โอเคตายจบ
เฮ้ย
อ้าว
อันนี้พี่แป้งสังหารได้มากกว่านะคะตบมือ
แบกกันคนละตา
โอเคภารกิจของเราก็คือสำเร็จสำเร็จแล้วก็สำเร็จ
สำเร็จ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมคะสำหรับคลิปวันนี้ พวกเราชนะด้วยนะแถมภารกิจเราสำเร็จด้วย
แถมอีกอย่างอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะแถมอีกอย่างเราได้บูย่าไป
2 เก
2
ม
คือแบบภูมิใจมากนะทุกคนดูจากสีหน้าที่พวกเราตั้งใจเล่นกันมากขนาด
ใช่ค่ะพวกเราจริงจังกันมาก
ใช่
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะงั้นพวกเราไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
โอ้ใช่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย